ในวันดี่ฝนทำเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ไดีเจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอพ่อเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแกไปจิดกระสิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝน ไปสอบลงตรงที่ตากเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพัมไปกอดเธอฉันได้จะ่ส่งความคิดถึงล่องลอยไปพ่าดไปหาเธอนาะคนที่อยแสนไกลทำไมหน้าฝนต้องหนาวต้องเน็บนอหัวใจผมพาเป็นสิบป,ปืนก็ยังไม่อนนุ่นหนอหัวใจนาน,น,นรอวันดีฉันจะเจอเธอฉันฝันแล้วเมื่อว่ามีเธอนอนข้างกัน กอดมอนค้างแล้วจินตนาเป็นวานใจแต่ถึงวันนั้นเมื่อไรจะกอดให้ให้คิดถึงเลยจะกอดให้ให้คิดถึงเลยในวันที่เผลพามเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกล ธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอพ่อเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชิดกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลย <c oughs> หน้าฝนมันเจ้าอยากกลับไปสอบลงต้องที่ตากเธอ <c oughs> ไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลย <c oughs> อยากมีฝนพัดไปกอดเธอ อยากใจลคนไกลก็มีแต่เธอหนะคนดีขอบคุณที่เติมเต็มในสิ่งที่ฉันนั้นไม่มีในเวลาที่อยู่กับเธอตัวฉันนั้นกคตมีความสุขอยากหยุดเวลาไวในตอนที่เคียงคิดถึงคิดถึงฉันคิดถึงเธอเวลามันช้าทั้งในตอนที่ไม่ได้เจอมีคนเป็นหมื่นเป็นล้านก็ยังไม่เทียบเท่าเธอก็เธคือวันใจตลอดยันนีบนพรมไปกอดใครนะเธอ ยันมีฝนพ่งไปกอดใครในวันที่ฝนพังเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนไกลเป็นห่วงเธอจนกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอกอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปจิตกระซิบเบาๆว่าโคตร กลับไปสบลงต้องตีตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีฝนพังไปก่อนในวันที่ฝนพังเธอคิดถึงกันบ้างไหมในตอนที่ไม่ได้เจอและเธอนั้นเป็นอย่างไรคนใกลเป็นห่วงเธอฉันกลัวว่าเธอจะไม่สบายร่างกายเธออาจจะหนาวแต่ขอปอดเธอทางใจคุยกันผ่านไหมก็ไม่สุขใจเท่าที่ได้กอดเธออยากเอาแก้มไปชีบกระซิบเบาๆว่าโคตรคิดถึงเลยหน้าฝนมันเจ้าอยากกลับไปสบ ตาเธอไม่อยากจะเป็นแบบนี้เลยอยากมีพลัง